แต่ไม่จงค่ะสวยทุกคน
จริงครับจริงจริง
อยากให้อยากรู้
หมอยัง
จริงหรือไม่
จริง
จริงจริง
สองเลย
อาจจะยัง
ตั้งคำถามแล้วอะ
โอเคค่ะ
โอเคห้าสี่สามสองไปค่ะ ไหนเฮียไม่ชอบเด็ก อี พี Special มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
อ่ามาถึงจุดนี้ได้ไงจ๊ะ
เอาเอาจริงๆ คือก็เป็นอ่าการเรียกร้องของแฟนๆ ที่ติดตามในเฮียบอกไม่ชอบเด็กอยู่แล้วนะครับ ว่าจะมีซีซั่นสองไหมหรือว่าจะมี อี พี อะไรเพิ่มเติมให้ได้ดูหรือเปล่าก็เลยเกิด Special อี พี ขึ้นมา
จริง ๆ คือแบบว่าแบบเอ้ยมีซีซั่นสองหรือเปล่ามี อี พี สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดยี่สิบได้ไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าก็แบบต้องบอกแฟนๆ จริงๆว่าเอ่อในเรื่องที่แบบนำเสนอไปในซีรีส์เนี่ยคือเราเอามาจากนิยายแทบเกือบจะหมดแล้วครับ คือย่อยมาจนแบบเหลือเหลือ สิบสอง อี พี นะก็เลยกลายเป็นว่าต้องกำเนิดเป็น Special อี พี อีก สอง อี พี ขึ้นมาให้ทุกคนได้ชม
แต่ใน อี พี ที่ผ่านมาผ่านมา มันก็ค่อนข้างดุเดือดมากๆ
ครับใช่
Special อี พี มันจะยังไงทะลุร้อยดีกรีไปเลยไหมหรือยังไง
ก็ทะเลเดือดไปเลยครับ
เฮ้ย
ปอยอ่ะ
บ้านไฟไหม้ครับ
เฮ้ย
เพราะผมเผาฮะ
เกี่ยวอะไรกับทะเลอ่ะ
ฮะก็มันเชื่อมันคล้ายๆกันมันมันใช้ได้เหมือนกันทุกที่ครับ
อ๋อ
อ่ะนอกจากคู่เราสองคนคู่นี้
ครับ
ก็ไม่แพ้กัน
ค่ะถามว่าใน Special อี พี เราโผล่มามากน้อยแค่ไหน อันนี้ต้องติดตามจริงๆ เพราะว่าเนื่องจากว่าคิวอันจำกัดนะคะ แล้วคือเวลาเขาออกกองกันเนี่ยค่ะ คือมันเหมือนกับว่างานมันต้องดำเนินเนาะ ซึ่งเอาจริงๆ ก็คือตัวละครของทั้งเชลและปอยอะค่ะ มันก็จะเป็นตัวที่เป็นจุดกำเนิดเนาะ ว่าถ้าเกิดไม่มีเราสองคนเนี่ยเขาจะไม่มี อี พี สองนะคะ
ใช่
อ่า
จะเหลือแค่ อี พี เดียวนะคะ ถ้าไม่มีเนี่ย
ก็เปลี่ยนก็
เปลี่ยนนักแสดงไม่ได้เหรอ
เปลี่ยนนักแสดง
อาจอาจอาจจะยังนะ
เป็นแบบว่าแบบ
ไม่หน่อย
ให้มีพี่ท็อปทีมบทเพิ่มอะไรอย่างงี้ไหม
อ่ะอาจอาจจะเป็นนี่หน่อยเนาะ
คือโยนฝั่งนู้นทิ้งแล้วเลย
ใจเย็นๆโอ้โห
แล้วฝั่งนี้ล่ะคะ
โอ้โหของของผมเนี่ยเรียกว่าก็คล้ายๆครับคล้ายๆปอยครับผมแล้วก็ใช่เขาเราเรามาจริง ๆ แล้วในในไหนเฮียเนี่ยครับตัวละครของผมนั้นไม่ได้มีอยู่อ่านะครับ ก็เรียกว่าเขาก็ add ขึ้นมาให้ให้ตอนพิเศษเพื่อให้แบบคนนี้เขามีคู่
มันไม่เหงาอะเนาะ
เผื่อแบบเผื่อคู่เบื่ออ่ะเรียกว่าอะไรอ่ะดูดูคู่หนึ่งแล้วรู้สึกว่าเอ้ยยังยังยังเผ็ดไม่พอเรามาดูคู่สองอะไรเงี้ยเออ
แสดงว่าคู่คุณก็คือไม่เบา
คู่นี้กินกินพริก
อ่าคิดว่าไงครับ
กินเผ็ดครับกินเผ็ด
อ๋อเป็นคนกินเผ็ด
นิดหน่อย
ใช่ครับใช่
และเราล่ะ
ครับผม
ใช่ยังครับ
ก็
เออน้องนุ้ย
จริงๆก็
ตัวชงเลย
อืม
ชงอะไรครับ
ชงอืมชงกาแฟมั้ง
จริงก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับมารับบทมินอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วเรามันเป็นสารตั้งต้นของเรื่องด้วยหรือเปล่า
ก็เป็นสารตั้งต้นด้วยไหม อยากรู้ก็ต้องไปติดตามชมใน Special อี พี กันนะครับ
โอ้
อ้อนอ้อนแม่หน่อยอ้อนแม่ยกหน่อยอ้อนแม่ยกหน่อย
ก็อย่าลืมมาดู Special อี พี นะครับ นะครับ
ไหนอ้อนแม่ยกหน่อย
น่ารัก
ก็
ไหนอ้อนแม่ยกดิอ้อนแม่ยกดิ
มาดู
ลองสิลองสิลองหน่อย
อย่าลืมมาดู Special อี พี นะครับ
อันเนี้ยน่ารัก อันเนี้ย
อ้าว
เอาเคลียร์กันเองค่ะ
ไม่รู้ เดินทางมาจนถึง Special อี พีเป็นยังไงกันบ้างคะแต่ละคน
ครับ ก็ไม่ไม่คิดว่าจากการเริ่มถ่ายตั้งแต่วันแรกครับ เราเราไม่รู้เลยว่าจริง ๆ ปลายทางเราไปอยู่ที่ตรงไหน ตรงนี้ผมก็คิดว่ามันยังไม่ใช่ปลายทางหรอกเราก็ยังเดินทางกันอยู่ต่อเรื่อยๆ แต่ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้มีแฟนที่แบบคอย support เราไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ตาม แม้ว่าเราจะโผล่ไปกินลาบก็ตาม ก็มีแฟนแบบ
ดีใช่ไหม
รู้จักรู้จัก
อะไรแบบนี้มีคนรู้จักแบบเต็มไปหมดเลยครับ
เอ๊ะ
ใช่ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยแล้วกันครับ ที่ support พวกเรามาจนถึงตอนนี้ ถ้าจริง ๆ ถ้าไม่มีทุกคนก็ก็ไม่มีพวกเราเหมือนกันที่ยืนอยู่ตรงนี้นะตอนที่แบบว่า Special อี พี ออกมาแล้วครับ
ใช่ครับ
ค่ะจริงๆก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับเรื่องนี้นะคะแล้วก็จริงๆ
ครับ
ทุกตัวละครเลยอ่ะดีใจที่แฟนๆจำได้นะคะ อย่างตัวเชลเองเนี้ยเวลาไปไหนคือเขาแบบอุ๊ยใช่คนที่เล่นไหนเฮียไหมคะก็เลยตอบเขาไปทันทีค่ะว่าไม่ได้ดูพี่หรอก อะไรแบบนั้นอะไรแบบนั้นคือคือมีคนทักเยอะมาก
อ๋อ
เขาเป็นแบบแฟนคลับพวกคุณเยอะมากแล้วก็ดีใจค่ะที่มีแบบแฟนๆติดตามเรื่องนี้กันเยอะมากๆค่ะ
อาจจะเห็นจากโปสเตอร์อะไรเงี้ยก็เลย
อ่ะอ่ะอาจอาจจะยังนะ
นอกจากแฟนไทยแล้ว inter fan ก็เยอะไม่แพ้กัน
ใช่
ตรงนี้เราได้ feedback ยังไงบ้าง
โอ้ดีเลยครับ ก็เป็น feedback ที่ถือว่าเป็นกำลังใจมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนที่แรก ๆ ที่เราทำการถ่ายทำกันเนี่ยครับก็คิดว่าแบบไม่คิดจะมาอยู่จุดนี้ได้
ครับ
แล้วพอจุดที่ inter fan มา support เรามากขึ้น มีได้ไป fan meet ต่างประเทศ ได้ไปเจอ inter fan ต่างๆนานาแล้ววันสำคัญสำคัญที่มีอีเวนท์ที่ไทย inter fan ก็ยังติดตามพวกเราอยู่เนี่ยครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ที่ได้ได้เป็นได้เป็นที่ชื่นชอบของ
ใช่
inter fan นะครับ
คนอื่นนะคะ
ครับผมก็อ่าถ้าอย่างตัวผมคือก็เห็นได้ชัดเลยว่าพออาได้ไลฟ์ TikTok ไปบ้างนะครับ ก็จะมีคนที่แบบ inter fan ที่ที่ชอบดูเรื่องนี้แล้วก็ดูโอ๊ตโบ๊ทนะครับผมมาทักบ่อยมากว่า you จะมาโผล่ใน Special อี พี เหรออะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็รู้สึกตื่นเต้นเช่นกันครับผมก็หมายความว่าเราสองคนก็ไม่ธรรมดานะ
ใช่ครับก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
เอ้ย
ไม่เห็นดือ
อย่าไปยออย่าไปยออย่าไปยอเยอะ
อย่าไปยอม
อย่าไปยอมเราเราบ้ายออยู่แล้วด้วย ครับ
แล้ว feedback จากแฟนไทยอะเขาอยากให้มีซีซั่นต่อไปอะไรอย่างนี้มันจะพอเป็นไปได้ไหม
เรา move on ไหมฮะ
หรือเรื่องต่อไป
เราไปเรื่องต่อไปหรือว่าเราไปโปรเจกต์อื่น
เราจะเปิดตัววันนี้เลยเหรอ
เราเราเปิดตัวเลยไหม
ๆ ไม่ได้ครับผม
มันจะยังไง
มันจะโผล่แบบเฮ้ย
เฮ้ยปุ๊บเฮ้ยฮะเฮ้ย
แบบ
อะไรกันเนี่ย
อะไรแบบนี้ครับใช่ให้แบบว่าให้ให้ตกใจเล่น
Special อี พี มันจะมี Easter egg อยู่แน่นอน
มีไหม
ไม่รู้
อาจจะยังนะเนาะ
ไม่รู้เลย
หรือเปล่าทำไมฉันไม่รู้
ไม่ดูมีพิรุธวะ
ไม่รู้
ทำไมไม่รู้ลาบกันล่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
มันจะมาแบบยังไงนะ
มันจะมาแบบยังไงนะเออแสดงว่ามันได้ดำเนินการไปแล้ว
ไม่รู้
เสียงสูงอีกแล้ว
ก็ก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับ
ช่องทางติดตามความอัปเดตนี่มันต้องไปทางไหนนะ
ก็สามารถติดตามข่าวสารนะครับเกี่ยวกับทั้งซีรีส์เรื่องนี้ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กนะครับ ทั้ง อี พี Original แล้วก็ อี พี Special อี พี นะครับผม แล้วก็โปรเจกต์อื่นๆนะครับของ เอ็ม โฟร์ Entertainment ได้ที่ เอ็ม โฟร์ Entertainment ทุกๆ แพลตฟอร์มเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี
อืม
X
ใช่
เอ่อ TikTok
YouTube
YouTube Facebook นะครับ สามารถติดตามได้หมด และแม้แต่แพลตฟอร์มเอ่อออนไลน์ของพวกเราโซเชียลมีเดียของพวกเราทุกคนก็สามารถติดตามได้เช่นกันครับ
โอเคให้ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามมาจนถึง อี พี Special หน่อยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับที่ติดตามของเราติดตามพวกเรามาตั้งแต่แบบ อี พี หนึ่ง อี พี สอง เลยหรือว่าบางคนอาจจะติดตามตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มถ่ายแล้วก็เริ่มออกงานกันแล้วด้วยนะครับ จนมาถึงตอนนี้อยู่ในช่วงของ Special อี พี แล้วก็ยังเห็นหลาย ๆ คนที่แบบมาหลาย ๆ ครั้งหรือว่ามาครั้งสองครั้งหรือว่าบางคนกำลังจะมาครั้งนี้ครั้งแรก
ครับ
ก็ขอบคุณมากๆที่ชื่นชอบในผลงานของพวกเรา แล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราต่อ ๆ ไปด้วยนะครับ
ครับฝากด้วยนะครับผม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยอ๋ออ๋อให้ให้ขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
จริงๆก็ขอบคุณมากๆค่ะที่แบบว่า support พวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นตัวละครไหนก็ตามค่ะรวมไปถึงขอบคุณ เอ็ม โฟร์ ด้วยนะคะ ที่ให้พวกเรานะคะได้มีโอกาสมาเล่นในเรื่องนี้นะคะ ก็ขอบคุณแฟนทุกคนมากๆค่ะ
ครับ ก็เรียกว่าเพิ่งได้เข้ามาก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่น่ารักกับผม แล้วก็ขอบคุณ เอ็ม โฟร์ เช่นกันนะที่มอบโอกาสนี้ให้นะครับผมแล้วก็นี่ด้วยครับ
เขาแสดงเขาแสดงเขาไม่ได้ดีจริง
เขา
เขาไม่ได้ดีกับพี่
ไม่ได้ดีจริงเหรอ
เขาแกล้ง
อันนี้คือ acting อยู่
ก็นะครับ
แบบเนี้ย
ก็ฝากฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ของผม
พูดมากกว่านี้อีก
ก็ขอบคุณมากนะครับแฟนๆที่ชอบเรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กนะครับยังไงก็ฝากติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าเราสองคนและทุกๆคนเนี่ย
อ๋อ
จะมีซีนอะไรให้น่าจดจำเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
ชายกลางครับชายกลางครับฝากหน่อยครับ
อย่าล้อเลียนน้องนะ อย่าล้อเลียนน้อง
โดนอีกแล้ว
เอ้ยขาเอ้ยขา
ครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ support พวกเรา
เสียงน่ารัก
ทุกคนเลยแล้วก็
ใช่
หวังว่ากระแสตอบรับใน Special อี พี จะดีนะครับขอบคุณครับ
เอ้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ต